สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำ One Day with Toyota Pretty นะคะในงานที่บริษัทของเรานั่นเองค่ะซึ่งเวลาตอนนี้นะคะเป็นเวลา แปดนาฬิกาค่ะ ตอนเช้านะคะเราก็อยู่กันในห้อง <laughs> เดี๋ยวงานจะมีตอนช่วงสายๆนะคะเดี๋ยวงานจะเป็นยังไงไปรอดูกันค่ะตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีเดี๋ยวตอนสิบโมงพี่ติ๊กจะพาลงไปข้างล่างนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีนะคะพี่ติ๊กทักมาตามในไลน์แล้ว
ไปเจอพี่ติ๊กตรงไหนอะหน้า
นี่นะคะไปลูกๆนี่ไงพี่ติ๊กมาแล้ว พี่ติ๊กมาแล้วค่ะ One Day with Toyota Pretty ค่ะนี่คือคุณแม่คนสวยของเรานะคะ
หนูไม่ยอมหรอกเดี๋ยว
ไปเร็วปะ นี่นะคะวันนี้จะมีงาน Dream Car นะคะซึ่งจะเป็นการประกาศรางวัลให้เด็กๆซึ่งวันนี้นะคะเราจะแบ่งกันเป็นสองทีมนะคะจะมีทีมที่ Escort ผู้บริหารแล้วก็ผู้ใหญ่อยู่บนเวทีนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้ใส่ชุดสีฟ้าส่วนเนมนะคะใส่ชุดสีชมพูวันนี้เราก็จะอยู่ที่ตึก Alive Space นั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่ตึก Alive Space ค่ะอยู่กับนี่นะคะพี่เจนแล้วก็พี่จุกจิงนะคะซึ่งเราจะเขาเรียกว่าอะไร
รอต้อนรับทุกคน
นั่ง รอต้อนรับเด็กๆแล้วก็ต้อนรับแขกที่มาเยือนที่อาคาร Alive Space ของเรานั่นเองค่ะวันนี้เราจะเป็นรับหน้าที่ดูแลเองเย้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจนจะพาทุกคน มาอยู่ในช่อง เจน ดอท อะไร สามสิบแปด นะคะ
ไปคุยกับเพื่อนๆกัน ไปเลย ไปคุยกับเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะสาวๆสาวๆนั่งรออะไรกันอยู่คะ
สวัสดีค่ะ กำลังนั่งคุยงานกันอยู่ค่ะ
นั่งคุยงาน
ใช่กำลังนั่งคุยงานกันอยู่ค่ะ
คุยงานที่แปลว่า
คุยงานจริงๆ
โอเค เข้ามากี่โมงพวกเธอ
เอ่อเที่ยงสี่สิบห้า standby ค่ะ เพราะว่าน้องๆเขาจะมารับรางวัลกันตอนบ่าย
อ่าโอเค สู้ๆนะ
สู้กับใคร
สวัสดีค่ะสู้ๆนะ
สู้กับใคร
เป็นกำลังใจ บ๊ายบาย พักแล้วนะคะวันนี้เราพักกันตอน บ่ายโมง พี่เจนไปซื้อข้าวกัน
หิวข้าวมากเลยอ่ะไปซื้อข้าวกัน้เร็วไปไปไป
หิวแล ว ไม่อันที่จริงเราสั่งข้าวกันมาแล้วแล้วก็เขาไปส่งไว้ตรงจุดวางอาหารนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกันที่เซเว่นก่อน
ใช่เซเว่นอยู่ข้างๆเลยอ่ะเนาะ
ใช่ใกล้มาก นี่นะคะ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนสามโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่บิวขึ้นมาสอนพวกเราใช้อุปกรณ์กล้องในการถ่ายทำ YouTube ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่ Escort จากงาน Dream Car นะคะ ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ด้านบนหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่ง พี่บิวมาสอนใช้อุปกรณ์ในการทำ YouTube แล้วนะคะ นี่พวกเราก็เตรียมอุปกรณ์มาในการเรียนวันนี้ ของหนูอยู่ในกระเป๋านี้
จริงปะเนี่ย
ยินดีต้อนรับอาจารย์ของพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ให้พี่บิวสอนเสร็จแล้วนะคะ เฮ้ย พี่บิวถอดแมสอะ ตอนนี้ให้พี่บิวสอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะถึงเวลาเลิกงานแล้วสี่โมง
งั้นหลังวันที่ห้าวันที่ยี่สิบแปด
ห้าสิบเอ็ดนาที
งั้นหลัง
อีกสิบนาทีเดี๋ยวพวกเราจะเลิกงานแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ เย้ เลิกงานแล้ว พี่เจน เย้
เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันแล้
กลับบ้านแล้วค่ะ
ว เย้
นะคะ เดินมาที่รถแล้ว แล้วเราก็จะเก็บของที่วันนี้เราเอามาทั้งหมดนะคะ ก็คือเยอะมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานวันนี้ ก็สำหรับวันอื่นนะคะ ที่เราไม่มีงานอีเวนต์เนี่ยเราก็จะอยู่กันที่อาคาร Alive Space นั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมี Alive Place นะคะ Live Alive แล้วก็มีลานสเก็ตด้านหลังอีกด้วย ลานวิ่งด้านหลังอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจนจะพาทุกคนมาอยู่ในช่อง name อะไร <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับเนมด้วยนะคะ นี่คือเนมเองค่ะ
นี่คือเจนเองค่ะ
ใช่หุยทำไมเจนหน้าตาไม่ดีจังเลยอะเจนในเวอร์ชันเนี้ยเอ้ยทำไมเนมเวอร์ชันนี้หน้าตาดีจัง